สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันวัฒน์โสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับก็มาพบเจอกันแล้วนะครับเนาะติดภารกิจนะครับไปงานศพ น้านะครับที่ ยโสธรนะครับก็กลับมาเมื่อวานนะครับ ก็วันนี้นะครับเนาะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ เอฟ ซี ที่แบ่งปันพระกับผมนะครับวันนี้ผมจะส่งพระให้นะครับแล้วก็แจ้งสลิปไปนะครับเนาะ ต้องขออภัยจริงครับนะครับ ก็ เพิ่งจะสำเร็จงานสำเร็จการนะครับเนาะ นะครับก็เลยมาพาเพื่อนๆพี่นะครับนำมารับชมพระด้วยกันเช่นเคยนะครับเนาะ วันนี้นะครับเนาะจะพาเพื่อนๆพี่นะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับหลวงปู่นาคนะนะครับวัดระฆัง พิมพ์อกร่องนะหูติ่งนะครับเนาะปีสองสี่เก้าห้านะครับ part แรกนะครับแล้วดูพิมพ์นะครับอกร่องหูติ่งนะครับสามชั้นเนาะนะครับ แล้วก็ปีสร้างสองสี่เก้าห้านะครับเนาะ แล้วก็ดูนะครับ <coughs> พระเก่านะครับง่ายๆสั้นๆครับพระเก่าดูให้เก่านะครับดู ดูคราบไขต่างๆนะครับ พิมพ์ใช่ความเก่าถึงยุคก็เท่านั้นนะเห็นไหมครับก็จบแล้วนะครับเนาะเล่นพระมีมันไม่ได้ยากนะครับ นะครับมันต้องมัน บอกกันนะครับให้เข้าใจดีกว่านะครับมันไม่ได้ยากนะครับยากแล้วก็เองต้องเชื่อข้าเพราะมันดูยากเองต้องเชื่อข้า เล่นเป็นคนเดียวมันไม่สนุกหรอกครับนะครับนี่ เราไปด้วยกันนะครับนะดูความเก่านะเห็นไหมครับเล่นพระเก่านะก็ดูก็ดูให้เก่านะครับเนาะ มันพูดง่ายๆสั้นๆนะครับมันมันต้องมีอีกอย่างมากมายครับมันแค่นี้ นะครับเนี่ยเห็นไหมครับดูคราบไขความเก่าเห็นไหมครับ ของพระปีสองสี่เก้าห้านะครับนะ นี่นะครับเนาะ ก็นะครับเนาะเดี๋ยวนะครับก่อนจะไปดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะ สำหรับนะครับพระสมเด็จหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับเนาะผมบอก ง่ายๆสั้นๆนะครับนะพระท่านน่าใช้มากๆนะครับน่าใช้มากๆนะครับเนาะ ก็นะครับเราจะมีประสบการณ์นะส่วนตัวของ ของลุง ของลุงเปียกนะนะครับเนาะอาจารย์ผมมีคนหนึ่งนะครับเนาะ คือนะครับนะผมเรียนรู้พระเนี่ยนะครับแล้วผมแบ่งปันพระกับเขานะนะครับ พระอะไรเขาไม่เคยห่วงเลยนะนะครับแต่ พระสมเด็จหลวงปู่นาคเนี่ยนะครับ ลุงเปียกแกห่วงมากนะครับ <coughs> นะครับผมก็เลยบอกเอาลุงทำไมถึง ผมขอโทษนะครับนะหลวงปู่หลวงปู่ไอหลวงปู่หลิวอะไรเนี่ยผมได้ของแกมาบ่อยมากๆนะสมัยก่อนได้มาแบบ ได้คือได้มาทำกินนะครับเอาให้ผมมาเนี่ยพระแบบยุคใหม่ๆนะครับเนาะสองห้าหนึ่งกว่านะครับเนาะ วัดกาหลงอะไรต่างๆก็ได้มาจากแกนะครับเนาะแต่หลวงปู่นาคเนี่ยนะครับแกมันโหห่วงห่วงมากๆเลยนะครับนะผมก็เลยแบบแล้ว ขึ้นคอแกก็ ก็หลวงปู่นาคนะพระสมเด็จหลวงปู่นาคคือแกไม่ได้ห่วงอย่างเดียวนะครับแล้วแกก็ขึ้นคอแกนะครับ นะครับก็เลยถามว่าเอาลุงทำไมถึงลุง องค์อื่นทำไมลุงไม่ห่วงเลยนะครับทำไมถึงหลวงปู่นาคลุงไม่แบ่งเขาบอกเขาศรัทธามากๆนะครับ นะครับก็คือตอนหนุ่มๆนะครับเขาก็เหมือนเขาเคยโดนยิงนะนะครับด้วยความที่แบบตามวัยรุ่นอ่ะเกเรนะครับเนาะโดนยิงเต็มๆมาหลังคือ วัยคือวัยรุ่นอ่ะเกเรนะครับเนาะก็โดนยิงเต็มหลังอ่ะนะครับตกท้องร่องอ่ะกิ้งกระดุกกระดุกกระดุกนะครับคิดว่าตัวเองตายแน่แล้วกำพร้านะหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ นะครับเสื้อขาดข้างหลังนะยิงไม่เข้าอ่ะนะครับลนลานจุกนะครับลนลานก็วิ่งหนีต่อนะครับเขาเลยแบบนับถือนับถือนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังมากๆนะครับเนาะ นะครับอีกรูปหนึ่งนะครับเนาะแล้ววัดระฆังเนี่ยนะครับขลังไม่ขลังคือท่านก็เก่งอยู่แล้วนะครับแต่นะมวลสารเนี่ยนะครับท่านเป็นเจ้าวาดวัดระฆังนะ มวลสารท่านก็เอาของสมเด็จโตนะครับเนาะมาสร้างนะครับเนาะ คิดดูง่ายๆสั้นๆนะครับเมื่อกี้เป็นประวัติ ของหลวงเปียกนะนะครับเนาะ คิดดูง่ายๆสั้นๆนะครับท่านดึงท่านดังขนาดไหนสองสี่เก้าห้าท่านสร้างพระเยอะนะนะครับ นะครับพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้อยู่ถึงปัตตานีนะครับท่านจะบูรณะวัดถึงขนาดต้องขึ้นรถไฟมากรุงเทพมาวัดระฆัง เพื่อที่จะเช่าหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ แต่ท่านเอาปัจจัยหรือเงินมาน้อยนะครับถ้าท่านเช่าไปแล้วเปิดให้บูชาที่วัดนะครับท่านก็เช่าได้ไม่คือท่าน เช่าไปได้ไม่กี่องค์นะครับมันถึงมีนะครับหลวงปู่ทวดนะครับอันลือลั่นปีสองสี่เก้าเจ็ดเนี่ยครับนะคิดดูความเก่งความดังของท่านในยุคนั้น นะครับแต่ยุคนั้นมันไม่มีสื่อโซเชียลเหมือนในยุคนี้ นะครับพระเกจิยุคนี้นะครับเนาะเห็นไหมครับ อยากใช้องค์ไหนดังแป๊บเดียวดังเลยเห็นไหมครับแต่ยุคนั้นครับนะครับสองสี่เก้าห้า นะครับมันไม่มีนะครับ มันไม่มีนะครับโซเชียลในยุคเหมือนในยุคนี้ครับนะครับ หนังสือต่างๆทุกวันนี้คนก็ไม่อ่านหนังสือกันแล้วคือถูกไหมครับนะครับร้านหนังสือมันถึงเจ๊งไงเห็นไหมครับหนังสือพงหนังสือพิมพ์หนังสือต่างๆมันถึงเจ๊งไงนะครับมันตามยุคครับนะครับสื่อทุกวันนี้มันโทรศัพท์นะครับถูกไหมครับ สื่อก็น้อยนะครับเนาะนะครับแล้วทุกวันนี้ครับคนก็ให้ราคากันเรื่องราคาเล่นหานะครับ แล้วหลวงปู่นาคพูดตรงๆนะครับสองสี่เก้าห้าท่านสร้างพระเยอะนะครับพระบางพิมพ์ท่านไม่แพงครับนะครับบางคนก็ไปตีไปว่าโอ้ย พระถูกจะไปดีได้ยังไงวะนะครับแต่ตัวเองไม่เคยศึกษาอะไรเลย ไม่เคยจะสนใจอะไรเลยดูพระแต่ราคา นะครับผมถึงบอกนะครับเนาะสะสมเพราะศรัทธา นะครับ พระนะครับมีพุทธคุณไม่จำเป็นต้องแพงนะครับถ้าคุณศรัทธานะครับคุณดูประวัติท่านนะครับ พูดตรงๆง่ายๆสั้นๆนะครับบางองค์นะครับเนาะเก่งจังเลยนะครับแต่สืบประวัติไปประวัติมานะครับเนาะ ไม่มีต้นสายปลายเหตุครับนะครับไม่มีต้นสายปลายเหตุครับดังมาเองดังไม่มีแบบไม่มีที่มาที่ไปนะครับนะผมไม่ได้ว่านะครับเนาะ พระดีก็เยอะครับพระไม่ดีก็เยอะนะครับเนาะดูเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงนะ เห็นไหมครับเป็นถึงนะครับเนาะบวชตั้งแต่สิบสองอ่ะ นะครับบวชนานนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะนะครับผมไม่ได้นี่นะครับ คนจะเก่งจะดีนะครับมันต้องมีที่มาครูบาอาจารย์ดีต้นสายปลายเหตุถูกไหมครับตามเหตุและผลตามหลักพุทธศาสนา ถูกไหมครับครูบาอาจารย์ดีนะครับครูบาอาจารย์ท่านนะท่านจะนั่งนะครับและท่านก็จะเห็นว่าศิษย์คนนี้มีแววนะครับเหมือนพระอาจารย์มั่นกับหลวงกับ กับหลวงปู่ฟั่นเห็นไหมครับหลวงปู่ฟั่นขอเข้ามาเรียนในกรุงเทพนะนะครับพระอาจารย์มั่นท่านเห็น นะครับท่านเห็นนิมิตว่า นะพระองค์เนี้ยจะเป็นกำลังหลักของท่านนะท่านก็บอกว่าท่านน่ะก็ไปเรียนในกรุงเทพมานะครับถ้าท่านมั่นเอ้ยถ้าท่านฟั่นน่ะนะพระอาจารย์ฟั่นนะครับท่านฟั่นอยากเรียนรู้อะไร ถามเรานะครับเราจะบอกจนหมดเปลือกเห็นไหมครับ เขาจะเห็นนะครับเขาจะเห็นนิมิตต่างๆนะไม่ได้รับมั่วซั่ว นะครับศิษย์มีครูเนี่ยสำคัญถูกไหมครับ นะครับไม่งั้นคนจะด้านด้นไปสอบจุฬาธรรมศาสตร์เลยครับถูกไหมครับ นะนะครับมันเป็นเหตุและผลครับนะครับวิชาความรู้ดีอาจารย์ดีนะครับศิษย์ก็ดี นะครับมันจะเป็น มันจะเป็นเหมือนแบบสืบทอดกันมานะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับถึงจะอยากจะบอกกล่าวกันนะครับผมนะ ก็นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพิมพ์กันเนาะพี่ๆนะครับเนาะ ก็ <laughs> ไม่ได้เจอกันนานก็พูดเยอะหน่อยนะพี่นะเดี๋ยว นะครับเดี๋ยว นี่นะครับเนาะ นะนะครับอกร่องนะครับนะหูติ่งนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ดูนะฮะอกร่องหูติ่งนะครับผมเนาะ นะ นี่นะครับแล้วก็อึ๊บอ่ะดูในทางการเล่นหานะครับ เห็นไหมครับ อกร่องหูติ่งนะครับเนาะ อกร่องหูติ่งนะครับนะดูความเก่านี่ดูความเก่านะครับเล่นพระนะครับ พูดง่ายๆสั้นๆนะครับเก่าให้ถึงยุคนะครับเนาะนะครับ เก่าให้ถึงยุคครับนะครับความเก่าเนี่ยนะครับสำคัญนะนะครับเนาะ บางทีพระสมัยใหม่ไปดูอะไรกันก็ไม่รู้นะครับเนาะง่ายๆสั้นๆนะครับเก่าให้ถึงยุคนะครับเนาะเก่าให้ถึงยุคมันสำคัญยังไงนะครับเนาะง่ายๆสั้นๆครับนะครับไม่งั้นเครื่องรางมาเล่นกันไม่ได้ถึงยุคนี้หรอกนะครับเครื่องรางบางอย่างเล่นเป็นแสนเป็นล้านนะ ทำไมถึงเล่นได้ล่ะครับถูกไหมครับถ้าไม่ให้ดูเก่าถึงยุคถูกไหมครับความเก่าถึงยุคเนี่ยแม่งโคตรสำคัญนะครับเนาะ แต่พระยุคใหม่ไปดูอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ เห็นไหมครับ สำคัญไม่สำคัญไม่งั้นเครื่องรางมาเล่นไม่ได้แล้วครับนะครับ นะครับนะครับอกร่องหูติ่งนะนะครับเนาะก็เป็นพิมพ์ทั่วไปนะครับ นี่นะเว้ย แล้วก็ดูความเก่านะครับให้ถึงยุคนะครับเนาะที่ผมเน้นตลอดนะครับ นี่นะ นี่นะนะครับ ก็นะครับเนาะ แนวทางการเล่นหาไปละ ก็นะครับ ขอพูดคุยกันนิดนึงนะครับพอดีนะครับเนาะไม่ได้ไอ้นี่กันนานพอดีก็ดูวงการพระเครื่องไปเรื่อยไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ พอดีหน้าฟีดมันเด้งมานะครับนะมีอาจารย์นะครับอาจารย์ในวงการพระดังๆท่านหนึ่งแล้วกันนะครับนะ เขาสอนดูหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับนะเขาก็จะเน้นตลอดนะครับนะว่านะครับเนาะ นะครับหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับต้องดูให้เป็นทองเหลืองนะต้องดูให้เป็นทองเหลืองนะนะครับนะจะมีน้ำทองไอ้จะมีมีทองมีเงินอะไรอย่างเงี้ยเป็นโลหะแปลกๆไปนะครับเก๊เลยเก๊เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นอาจารย์ดังเลยนะท่านหนึ่งนะครับ นะครับผมก็เลยนะครับก็เลยงงว่าเอ๊ยยังไงวะนะครับ ดูให้เป็นทองเหลืองนะครับเนาะฟังดีๆนะนะครับดูให้เป็นทองเหลืองนะครับเนาะแล้วเขาก็พูดว่านะครับคือเขารู้นะนะครับว่าว่าทองเหลืองมันไม่ได้เป็นโลหะที่เกิดมาเองจากธรรมชาตินะครับ โลหะที่มีในธรรมชาติโดยไม่ต้องสกัดอะไรก็มีเหล็กนะครับทองแดงนะนะครับเงินทอง ตะกั่วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะนะครับ ทองเหลืองก็คือเกิดการผสมนะครับทองเหลืองนะครับมันต้องเป็น เกิดจากการผสมนะครับของโลหะหลายๆอย่างนะครับเหมือนเมฆพัดอะนะคิดภาพตามนะนะครับ มันเป็นโลหะผสมครับนะครับ แล้วนะครับต้องดูให้เป็นทองเหลืองนะครับแล้ววิธีการหล่อหล่อพระสมัยก่อนนะครับวิธีการสกัดโลหะ มันไม่เจริญเท่ายุคนี้ครับนะครับแล้ววิธีหล่อนะครับเตาฟืนครับนะครับมันไม่ได้ตั้งองศาแบบห้าร้อยพันองศาเหมือนหม้อหุงข้าวเหมือนเหมือนเหมือนไมโครเวฟ เห็นภาพนะนะ แล้วโลหะนะครับทองเหลืองมันจะบริสุทธิ์ได้ยังไงนะครับเนี่ยทองเหลืองบริสุทธิ์ในยุคใหม่เห็นไหมครับ อันนี้ทองเหลืองแน่ เห็นไหมครับ ถูกไหมครับ คือนะครับเนาะ องค์ไหนนะครับที่ส่วนผสมดีก็เป็นทองเหลืองผมเข้าใจครับนะครับแต่นะครับองค์ไหนที่ไปแก่อย่างอื่นแก่ทองแดงแก่อะไร มันก็ดูไม่เป็นทองเหลืองผมพูดถูกไหมครับนะครับถ้าคุณไปดูให้เป็นทองเหลือง เอาแล้วองค์ที่แก่ทองแดง แก่น้ำเงินแก่น้ำทอง มันก็เก๊หมดสิครับนะครับถูกไหมครับ ถูกไหมครับ เออ นะครับเอาง่ายๆสั้นๆนะครับอ่ะดูในหนังสือนะครับเนาะหลวงพ่อเงินแล้วกันนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ คุณให้ดูเป็นทองเหลืองทองเหลืองอ่ะนะครับคุณให้ดูโอ้ยมึงก็เชื่อกูสิเขาพูดอย่างนี้นะภาษา มันต้องดูแหกตาดูให้เป็นทองเหลืองเป็นเนื้อดินก็เก๊ดิลูกพี่ เนื้อดินถูกไหมครับเก๊ดิครับอ่ะต้องดูให้เป็นทองเหลืองไง ถูกไหมครับก็คุณแหกตาดูแต่มันเป็นแบบเนื้อโลหะทองเหลืองอ่ะถูกไหมครับคุณเอามาเป็นองค์ยึดไม่ได้ครับนะครับ ถูกไหมครับ คุณจะซื้ออย่างนั้นไม่ว่าครับนะครับแต่คุณไปสวดอย่างอื่นเก๊ผมคำว่าไม่เห็นด้วยไหมครับอย่างนี้เนื้อดินก็เก๊เดี๋ยวไม่ใช่ทองเหลืองอะ ถูกไหมครับ เออเนี่ยดินดินลงรักเนี่ยเห็นไหมครับเนื้อดินเก๊สิครับ ยังไม่ใช่ทองเหลืองไง ถูกไหมครับ มันไม่ใช่ครับนะครับ นี่นะนะครับดู ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับโลหะผสมเห็นไหมครับเนื้อเห็นไหมครับ เขาจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับวันโลหะปนเปื้อนนะครับนะแต่ความเก่าต้องมีนะครับ องค์ที่เป็นนะครับทองเหลืองจ๋ามันก็มี เห็นไหมครับก็อย่างที่บอกนะครับนะผสมลงตัวเป๊ะนะครับนะ มันก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ แต่องค์แก่นั่นแก่นี่มันก็จะเป็นวันหน้าผสมอย่างเงี้ยถูกไหมครับวันหน้าหลากหลายของเนื้อโลหะผสมที่มันแบบมันไม่ได้ช่างวัดตวงเข้าใจผมไหมเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ออกไปทางสำริดเห็นไหมครับก็เก๊สิครับมันไม่เป็นทองเหลืองอะ เข้าใจผมไหมครับ นะครับทองเหลืองมันมีครับนะครับแต่วิธีการสร้างในยุคก่อนนะครับต้องคิดภาพนะครับเนาะ เตาฟืนครับนะครับมันไม่เหมือนตั้งเตาตั้งความร้อนเหมือนในยุคนี้นะครับห้าร้อยองศาพันองศาการสกัดโลหะ นะครับ มันไม่เจริญเท่ายุคนี้นะครับเนาะเห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้โลหะแทบจะบริสุทธิ์เพราะการสกัดโลหะนะครับในยุคนี้นะครับเนาะ กับในยุคก่อนเห็นไหมครับ เออ นะครับจะมาแบบอุ้ยทองเหลืองทองเหลือง <laughs> วิธีการสร้างคุณยังคุมไม่ได้เลยครับนะคุมไฟคุณคุมได้ไหมครับ โลหะนะครับห้าอย่างเจ็ดอย่างเก้าอย่างคุณเติมเข้าไปคุณคุมได้ไหมครับ คุณใส่อะไรเข้าไปคุณมีช่วงมัดมาตรวัดตวงอะไรหรือเปล่าครับ ถูกไหมครับ นะ <coughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะไม่มีนะ <coughs> ที่เป็นทองเหลืองอะนะฮะมันมีนะครับที่มันลงตัวมันมีนะครับ แต่ไหมครับ องค์นี้ออกพายเงินเห็นไหมครับ องค์ที่ มันเข้ากันแก่นั่นแก่นี่มันก็มีเห็นไหมครับอันนี้แก่ทองเหลืองจริงอันนี้เป็นทองเหลือง ผสมลงตัวอันนี้เป็นพายเงินเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยพายเงินตามผิวเห็นไหมครับ เนี่ย เพราะมันไม่ได้ตวงไงมันคุมอะไรไม่ได้ไงเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับดูน้ำทองเอาองค์นี้มีน้ำทองตามซอกเห็นไหมครับ เนี่ย นะครับ มันคุมไม่ได้ตั้งแต่วิธีการผลิตแล้วครับนะครับตั้งแต่ไฟนะครับไฟนะครับ การผสมโลหะนะครับอันนั้นแก่เยอะอันนั้นแก่น้อยนะครับ เออนะครับจะมาบอกว่ามันเป็นทองเหลืองนะครับแล้วทองเหลือง มันไม่ใช่โลหะที่มีจากธรรมชาติคุณก็รู้นี่ครับ นะครับผสมยังไม่ยังไม่เข้ากันนะยังไม่รู้อะไรมันเป็นอะไรนะครับแล้วโลหะนะครับเนาะถูกไหมครับ เงินทองนะครับมันเป็นโลหะเบามันหลอมเร็วกว่าเหล็กกับทองแดงผมพูดถูกไหมนะครับเตาฟืนนะครับ มันถึงโลหะมันไม่คือมันไม่กลืนกันไงนะครับเขาถึงพูดว่านะครับเนาะ โลหะเก่านะครับเนาะมันจะเป็นลายตุ๊กแกเหมือนหนังตุ๊กแกถูกไหมครับโลหะมันไม่กลืนกันน่ะ นะครับคุณจะมาบอกทองเหลืองทองเหลืองทองเหลืองนะครับโลหะความร้อนมันยังไม่กลืนกันเลย ถูกไหมครับทองมันเบามันถึงเอามือบิดตะขอพระได้ไงนะครับคุณลองเอามือไปบิดเหล็กดิ นะครับมันจะเลือดไหมอ่ะเห็นไหมครับ ความแข็งความต่าง ความควบแน่นในของสสารมันต่างกันครับนะครับ เออ นะครับเหล็กสังกะสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะจุดเดือดมันต่างกันนะครับนะ ดูนะครับนะโลหะเนี่ยทองเหลืองจริงนะครับเพราะในยุคใหม่นะครับนะดู พระหล่อโบราณเก่าเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ ยังมีให้ดูนะครับมันผิวหิ้งนะพี่นะผิวหิ้งนะครับนะยังมีให้ดูไหมครับ เห็นไหมครับเขาไม่เข้ากันเห็นไหมครับ เนี่ยเหมือนลายตุ๊กแกเห็นไหมครับนะ แดงแดงเหลืองๆมันไม่กลืนกันนะครับเนาะ เนี่ย ธรรมชาติของพระหล่อโบราณเก่า นะครับ เออ นะครับ ผมไม่ได้ว่านะครับนะคุณว่าเป็นทองเหลืองนะครับนะมันแท้ผมไม่เถียงครับนะครับแต่เนื้อหาอื่นมันก็มีทั้งเนื้อดินเนื้อแก่สำริดเนื้อพายเงิน ถูกไหมครับถูกไหมครับเพราะการผสมอย่างที่บอกไปนะครับเนาะ ผสม ไฟอ่อนไฟแก่นะครับโลหะอันนั้นละลายเร็วละลายช้า คือมันควบคุมไม่ได้ตั้งแต่การผลิตนะครับ แล้วโลหะทองเหลืองนะครับมันไม่บริสุทธิ์เหมือนทองทองมันมีจากธรรมชาติครับเงินมันมีจากธรรมชาตินะครับนะเออถ้ามาบอกว่า หลวงพ่อเงินบางคลานต้องเป็นเนื้อทองไม่มีใครเถียงคุณหรอกครับเพราะมันเป็นโลหะจากธรรมชาติ แต่ทองเหลืองมันไม่เป็นมันไม่ใช่โลหะที่มีตามธรรมชาติ นะครับส่วนผสมไฟ อะไรต่างๆกว่าจะผสม ให้เป็นทองเหลืองนะครับ มันก็ยากแล้วอะนะครับคุณจะมาตั้งเกณฑ์ว่าเฮ้ยมันต้องเป็นทองเหลืองต้องเป็นทองเหลือง ผมมองมันมันก็ไม่ถูกเหมือนกัน นะครับเห็นไหมครับที่บอกไปนะครับอย่างนั้นเนื้อดินนะ นะครับ เนื้อดินก็เก๊สิครับนะครับเพราะไม่ใช่ทองเหลืองเห็นไหมครับเนี่ย นะเนื้อดินเห็นไหมครับ ถูกไหมครับ เออ นะครับนี่อันนี้เหมือนไปทางสำริดแล้วนะครับอันนี้ดำๆแล้วเห็นไหมครับเนี่ย โลหะเห็นไหมครับปนเปื้อนนะครับเนาะเหมือนเห็นไหมครับดู เหมือนผิวตุ๊กแกนี่เห็นไหมครับ นะไม่เข้ากันแต่อย่าลืมครับนะครับไม่ว่าจะเนื้อดินโลหะต่างๆนะครับนะ นะครับ ดูความเก่านะเห็นไหมครับอันนี้ลักเก่าเนื้อดินเก่าลักเก่านะครับผมถึงบอกนะครับนะวิธีการดูลักนะครับลักแท้ๆนะครับเก่าๆมันขึ้นขึ้นที่พระอะไรก็แท้แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะเพราะลักในยุคนั้นนะครับเขามีเขาไม่มีการนำเข้ามานานนะครับ นะที่ผมแนะนำตลอดนะครับ นี่ อันนี้ทองเหลืองจริงครับไม่เถียงครับนะครับเพราะส่วนผสมลงตัวมันต้องมีครับนะครับมันที่มีองค์ที่ส่วนผสมลงตัวนะครับเนาะ นะครับแต่องค์ที่นะครับเห็นไหมครับ ส่วนผสมไม่ลงตัวแก่นั่นแก่นี่ก็เก๊สิครับเพราะไม่ใช่ทองเหลืองไง ถูกไหมครับ องค์ที่เป็นสำริดยิ่งเก๊เลยนะครับเนาะเนี่ยเห็นไหมครับทองเหลืองมีนะครับทองเหลืองมีนะครับ นะครับแต่องค์ที่แก่อย่างอื่นก็มี นะครับ เนาะ ก็อย่างที่บอกไปนะพี่เห็นไหมครับเนี่ยอ่ะองค์นี้เห็นไหมครับสำริดละเห็นไหมครับ นี่นะ นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยว พูดเลี้ยวไปเลี้ยวมาเดี๋ยวลงกล้องนะพี่คือย้ำนะครับอยากให้เข้าใจกันนะครับ นะครับวิธีการสร้างในยุคนั้นเครื่องไม้เครื่องมือในยุคนั้นนะครับ เออนะครับ มันถึงยุคไหนนะครับเนาะมันสกัดทองเหลืองได้บริสุทธิ์หรือยังนะครับ ก่อนจะมาแบบว่ามันอย่างนั้นอย่างนี้นะพี่นะครับ เรานะครับสายเรานะครับสะสมเพราะศรัทธานะครับเนาะนะครับเราต้องดู โลกวิวัฒนาการในยุคนั้นด้วยนะครับเนาะ ก็นะครับเนาะ มาลงกล้องกันนะครับเป็นพระสมเด็จหลวงปู่นาคนะครับเนาะพิมพ์นะครับ อกร่องหูติ่งนะครับเนาะ สามชั้นนะครับปีสองสี่เก้าห้านะครับเนาะนะครับ ดูนะครับเนาะสองสี่เก้าห้าดูธรรมชาติความเก่านะครับแห้งๆไข่ๆกันนะครับ องค์นี้นะครับเนาะแท้ดูง่ายนะครับผม เห็นไหมครับ ความเก่านะครับเนาะปีสองสี่เก้าห้านะครับผม นี่นะ เก่ากว่าพวกหลวงปู่หินนะครับหลวงตาพันนะครับหลวงปู่หินหลวงตาพันปีสองห้าศูนย์สองนะครับถ้าใครมีภาพจำนะครับนะ ถ้าใครไม่เคยเห็นก็วัดประสาทละกันศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับก็ยังไม่เก่าเท่านี้นะครับ นะครับมันต้องเทียบเคียงอายุนะพี่นะการเล่นพระนะครับเก่าถึงยุคนะครับเน้นนะครับให้เก่าถึงยุค นะครับสำคัญนะครับผมนะพิมพ์ใช่เก่าถึงยุคนะครับ โอเคประมาณนี้แหละนะครับเนาะ ดูด้านหน้านะครับเนาะ ขอบนะครับ ปีสองสี่เก้าห้าท่านสร้างพระเยอะนะครับหลวงปู่นาคนะ นี่ด้านหลังนะครับ เนี่ยด้านหน้าคลาสสิกดีนะครับ ก็ โอเคนะครับเนาะคุณพี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับแล้วแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ